โอ้มันกดกันพร้อมแล้วตีแน่เลย หวังว่าจะดี หวังว่านะ
โรงเรียน
อุ้ยน่ากลัว เพื่อนน่ากลัวมาก
ทำไมแม็กเมคมาชอบใส่หน้ากาก
เรียบร้อยศพไม่สวย ไม่ชอบเลยตรงเนี้ย ฮะ เชี่ย ผี Sadako อ้ายน่ารัก เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ต้องน่ากลัวดิ
น่ารักว่ะ
ผิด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 โทษโทษ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ที่แต่ มันหลอนอยู่นะ
เฮียน่ารักอ่ะดูดิน่ารักมาก แต่งงานได้ไหม
ยังไม่ได้มี
เสียงน้องดีมากเฮ้ยเอ้ยทำไมกดไม่ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงไปทุกคนผมมีดีอยู่ดีกินดี เพ่เพ่ เพ่เพ่เพ่ เฮ้ยน่ารักจริง เฮ้ย กูต้องเป็นคนมีรสนิยมยังไงเนี่ย
เอ้าเหี้ยเรียบร้อยเครื่องล็อก
มันเป็นความพิเศษของ Sadako อ่ะคือมันจะวงเล็กมากอ่ะ
ไม่ไอ้นี่เปล่าใส่ add-on ป่ะ
อ๋ออาจจะใช่มั้ง
เอาล็อกเครื่องมาเฮ้ยเหี้ยวาร์ปมาอย่างนี้
ว้ายว้าย Sadako น่ารักมากน่ารักมาก
คุยตกใจ เชี่ยนวาร์ปมาอย่างนี้เลยเหรอโคตรเหี้ยเลย
มีไม้ไหมแถวเนี้ยไม่มีเหรอโอ้เยี่ยมเลยนะ วืดไปดิน้องน้องวืดน้องวืด วืดวืด แต่เพื่อนขยันขันแข็งกันทุกคนเลยเว้ย
แต่ตัวเล็กว่ะ
เฮ้ย
พี่โมลีว่ะเอ้ยอุ้มเหรอเอ้ย
เฮ้ยน่ารักจริง
เช็ดขี้อุ้มเหรอวะเนี่ย
น่ารักจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหทำมาซับไม่น่ากลัวเลย
โหไม่อยากดิ้นเลยอ่ะไอ้เหี้ย เห็นแล้วไม่อยากดิ้นเลยอ่ะ เฮ้ย โคตรเร็ว โคตรเร็ว โหขยันขันแข็งอยู่ไว้แต่ละคนเนี่ย เออเปิดกล่องหน่อยแม่ซ่อมหน่อย เฮ้ย โอ้ยสุดยอดเลยนะ ไม่ได้สักเครื่อง เออเว้ยเออหลบตู้อีกแม่สบายจริง จบแล้วเฮียชีวิตกูอะ เฮ้ย ฮีโร่ปรากฏตัว ถึงสองคนและเฮียนั้นก็ยังหลบตู้อยู่ อ้าว เกลียด Sadako แล้วอะน้อง
ทำไมต้องไล่กูด้วยน้อง จริงเข้าไปเล่นก็ได้นะข้างใน
ได้
ไม่ เออใช้ไป ข้างในเล่นได้มีไม้ไหม แต่รู้ทางจุกเยอะมาก อ๋อไม่ตามแล้วเอาตามอยู่ น้องไม่ทำอะไรมาสไลด์ครับตอนนี้ปื๊ด เฮ้ยมึงไม่มึงกดวิ่งกดวิ่งสไลด์มึงอย่างนี้ดิมึงแตกนะเว้ย วิ่งวิ่งวิ่งเออรอดอยู่
ไปเว้ยไปเว้ย ไปเว้ยหนองบ้าว
จุกอยู่จุกอยู่จุกนานอยู่ ไม่เอาแล้วหันหลังไปดิ เอาอยู่ดีกว่า เพื่อนกูพามาหาแล้ว
<laughs> เฮ้ยสลับตัวได้ปะ
ตามมาดูหลังก่อนเฮ้ย
เอาไม่ทัน
ไม่ทันไอ้เหี้ย เอาอะไรจุกนานละจุกนานละ
ได้แล้วได้แล้ว เออแล้วก็ตายแล้วดูทรงแล้ว
ตายแล้วใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันยังเดี๋ยวเข้าเฟสสองต่อ
รอบสองไม่เหรอ มาสเปคบาร์รัวครับตอนนี้ กดรัวแบบรัวนะแบบ อย่างเงี้ยต้องกดอย่างงี้เว้ยงั้นตายไอ้สัตว์
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เร็วๆ as fast as possible ขอร้องเถอะ หิวกูหิวกู
เข้าตู้ทำไม เดี๋ยวต้องหาเปิดช่วยต้องมาเอาแล้วช็อตนี้มันตามมึงด้วย
น้อง
เฮีย เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ไปไปไปยาวยาวยาว
Fuck this shit ยัง ยังอีก น้องกูเหนื่อยสัตว์ โอ้โห เมื่อกี้ใครอ่ะ เพื่อนหายไปไหนวะ กูอยากได้การคนฮิวอ่ะ
เวทคืออะไร ว่ากูเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ย มึงไหวปะเนี่ย
กลัวน้องมันผีมาช่วงจ้าเอ๋อ่ะ อ๋อนั่นไงเพื่อนโดนละเออเฮียรอดกูหมดคิวกูละ เออ แม่ง
หน้าที่โลไม่ใช่หน้าที่กูไอ้สัส ควยแพ้ก็โง่สองตาเลยแพ้คุยอะไรไม่รู้เหี้ยเรื่องนี้โคตรปัญญาอ่อนมาสามนะกดมันโคตรโง่รับตัวก็โง่เล่นก็โง่ไอ้เหี้ยแพ้ไปควาย มาสามมาเล่นยังเอ๋อกดมาสามนี่มึงอยากให้เล่นเลยมึงไปเล่นธรรมดาเลยสัส
ไม่อยากเจอน้องอะ เฮ้ยแต่น่ารักจริงอ่ะ นี่ไม่ได้พูดเล่น เอาแล้วเฮีย ถ้ากูไปอ่ะศพไม่สวยแน่นอน เฮ้ย ไอ้ Sadako ไอ้เฮีย โอเคนะ แต่พอมันซ่อมแล้วมันก็ระเบิดอะผมไม่อยากซ่อมแล้ว กูอยู่ตรงนี้กันจะได้จุกนะ เดี๋ยวนั่งซ่อมให้หน่อยอะ เฮ้ย อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกกูคิดเอง อ้าวเพื่อนสวัสดี ให้ มองแต่ข้างหน้าแล้วกัน ด้านหลังมันอันตราย
อยากมองทะลุเสื้อของน้อง
จริง อยากเห็นหน้า
มันเห็นอยู่แบบนี้
เออเมื่อกี้เห็นแวบๆเดี๋ยวค่อยไปตัดคลิปดูด้วย
ของพุ่ม
เสียงมา เสียงมันมา น้องเขาจะเลือกที่ไหนกัน น้องเขาเลือกจะแคมป์ โอ้ทุกคนไปปั่นไฟหมดเลย กูไปไม่ได้ กูก็เฟส2แล้วไหม ไอ้บ้า แล้วจะให้กูทำอะไร กูจะเลือกอะไรได้ไหม เหมือนน้องมาแล้วเลย เพราะว่าถ้าน้องมากูจะอยู่แถวนี้ มาตรงนี้ไปจุกตรงนู้นไปจุกนู่นได้อยู่ เครื่องปั่นไฟนะ
แล้วมึงจะฟิกเพื่ออะไรควายโง่ไอ้นี่ทำเหี้ย
น้องหายไปแล้ว น้องวาร์ปไปทั่วเลย กูไปเลยนะ กูไม่ช่วยใครนะ โอ้โห มึงให้ความต้อนรับกูดีมากปะ เฮ้ย คุมหลังกูหน่อยก็ดีนะ โอ้ทุกคน
<laughs> ดักเหี้ยอะไรกูงง
ไปดิเฮียรอเฮียอะไรอะไปดิ ไปดิไอ้สัตว์ไปดิ รอดเฉย <sighs>